เริ่มดูเหตุการณ์ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ซึ่งไปบุกจับแล้วก็ตรวจค้นนะครับในผับดังแห่งหนึ่งย่านประดิษฐ์มนูธรรมคุณผู้ชมครับที่ต้องไปเพราะว่าอะไรเปิดเกินเวลา
อืม
ให้คนอายุเกินเข้าไปสุดท้ายมีการร้องเรียนนำกำลังบุกเข้าไปโอ้โหวัยรุ่นวิ่งหนีออกมาเพียบแต่สิ่งที่มันหลงเหลือไว้คือยาเสพติด
ค่ะ
แล้วมีการเปิดห้องลับให้มั่วสุมเสพยาเสพติดกันด้วยไปดูภาพนาทีเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจับแล้วก็มีนักเที่ยววิ่งหนีออกมาด้านนอกครับ
เออเออเออ อ้าว นักท่องเที่ยวหนีแล้วนะครับตอนนี้
นี่
โอ้โฮ
ชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดเลย
วิ่งหนีกันแบบโกลาหลเลยค่ะ
เออเท่าที่ดูก็มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายมีทั้งวัยรุ่นมีทั้งผู้ใหญ่แหละ นะฮะนี่วิ่งออกมาแบบนี้คือภาพนี้เป็นภาพขณะที่ผู้สื่อข่าวทีมข่าวออนไลน์ของเราเนี่ยนะฮะก็ไปไลฟ์อยู่นะกับปฏิบัติการครั้งนี้อยู่ๆเนี่ยคือยังไม่ทันเข้าไปเพิ่งไปถึงนะฮะก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยววิ่งกรูออกมาข้างนอกนะครับแต่ต้องบอกว่าการเข้าไปปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยนำทีมโดยนายอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับนะพร้อมด้วยอธิบดีกรมการปกครองแล้วก็ทางด้านของตำรวจนะก็เข้าไปตรวจค้นผับอยู่ที่ประดิษฐ์มนูธรรมแถวๆลาดพร้าวนะฮะคือตีสองที่ผ่านมาเพราะว่าอะไรฮะมีการแจ้งว่าโอ้โหเสียงมันดังแล้วเขาเปิดเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดห้ามเปิดเกินก็เปิดเกินแล้วก็ไม่ได้มีใบอนุญาตตามกฎหมายอย่างถูกต้องซ้ำยังมีการปล่อยให้มีการใช้ยาเสพติดในสถานที่บริการตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอเข้าไปปุ๊บอ่ะทุกอย่างหยุดเปิดไฟไปตรวจในผับไปเจอยาเสพติดอยู่ในซองเนี่ยเต็มไปหมดถูกทิ้งเอาไว้นะฮะมีอะไรบ้าง ยาอี ยาเคไอแล้วก็แฮปปี้วอเตอร์นะครับดื่มแล้วมันจะมีความสุขเคลิบเคลิ้มอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็อุปกรณ์เสพยาเสพติดถูกไปทิ้งไว้ในโถในห้องน้ำในพื้นร้านเกลื่อนไปหมดก็เลยเอามาเป็นหลักฐานทั้งหมดแล้วก็อ่ะใครที่จับไว้ได้ก็ขอตรวจบัตรประชาชนแล้วก็ตรวจปัสสาวะนักท่องเที่ยวทุกคนคุณผู้ชมครับนักท่องเที่ยวสองร้อยยี่สิบคนแบ่งเป็นผู้ชายหนึ่งร้อยคนผู้หญิงหนึ่งร้อยยี่สิบคนคุณผู้ชมเชื่อไหมครับมีคนปัสสาวะสีม่วงหนึ่งร้อยยี่สิบสองคน
เยอะมากนะคะ
เกินครึ่งนะฮะผู้ชายเจ็ดสิบหกคนผู้หญิงสี่สิบหกคนก็เลยคุมตัวไปดำเนินการตามกฎหมายต่อที่สน.โรงพักที่สน.โชคชัยนะครับทีนี้ทางด้านของคุณอนุทินที่ไปนะก็พอไปรับรายงานจากเจ้าหน้าที่ไป ดูปฏิบัติการครั้งนี้ก็บอกว่าในร้านเนี่ยนะตรวจสอบแล้วมีห้องลับด้วยนะห้องลับที่ว่าเนี่ยให้คนเข้าไปเสพยาเสพติดไอ้ห้องนี้นะมันมันแยกมันห้องแยกแยกอยู่ฝั่งใกล้ๆกับห้องน้ำเบื้องต้นก็มีคำสั่งให้ปิดสถานบริการนี้ห้าปีครับแน่นอนฮะมันมีหลักกฎหมายอยู่แล้วทำผิดก็ต้องปิดห้าปีแล้วก็ให้ตำรวจนครบาลดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปฟังเสียงท่านตอนที่ไปแถลงข่าวนะฮะ
ยาเสพติดที่พบเนี่ย เกิดจากตัวลูกค้าเอามาเองหรือมีการจำหน่ายกันภายในร้าน
ทั้งสองอย่าง ครับ
ตัวร้านมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไหม ในการจำหน่ายยาเสพ
<laughs> ถ้าไม่เกี่ยวข้องอยู่ในร้านได้ไง ไปดูในห้องน้ำนี่มันเป็น เป็นสูตรสำเร็จเลย นะครับ มี มีห้องน้ำแล้วก็มีห้องแยกอยู่ในห้องน้ำ เพื่อ จำหน่ายแล้วก็ปล่อยให้คนเข้าไปสูบทีละสองสามคน
คำถามว่าเอ๊ะทำไมต้องไปอ้าวแล้วแนวคิดของรัฐบาลที่จะให้ผับเปิดถึงตีสี่มันจะไปรอดหรือเปล่าท่านบอกว่าอ๋อที่เข้าไปเนี่ยก็เป็นหนึ่งในการขานรับนโยบายที่จะเปิดสถานบันเทิงถึงตีสี่แหละถามว่าอันเนี้ยเปิดเกินมาโดนจับแล้วอ้าวแล้วตีสี่มันจะเป็นยังไงต่อล่ะก็คือถ้านโยบายนั้นปฏิบัติการจริงใช้งานจริงสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือสถานประกอบการต้องมีใบอนุญาตในการเปิดให้บริการอย่างถูกต้องและต้องควบคุมคนที่ไปใช้บริการต้องไม่มีเรื่องของยาเสพติดและสิ่งของผิดกฎหมายทุกอย่างมาถึงสามารถเดินหน้าต่อไปได้นะครับ
การลงพื้นที่ครั้งนี้คือพบ สองร้อยยี่สิบ คนนักท่องเที่ยวตรวจเจอสี่ สี่ฉี่สีม่วงอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน ส่วนที่เหลือที่ว่าหลบหนีนี่คือโหยังไม่รู้ว่าจะมีผสมแบบยาเสพติดหรือเปล่า
ครับ
ยังไงฝากตรวจสอบกันหน่อยนะคะ